คำถามวันนี้เป็นใครใครก็โดน มีคำถามถามว่า จะทำอย่างไรดีถ้าเราถูกนินทา เวลามีคนนินทานะคะสำหรับดิฉันนะคะดิฉันจะดีใจมากค่ะคุณ เพราะอะไรนั่นหมายถึงว่าเวลาเขานินทาเราแสดงว่าเขาต้องอิจฉาเราแน่นอน เขาเอาคนเราไม่อิจฉาเราจะเป็นนินทาเขาทำไม อิจฉาเราคิดถึงเราตลอดเวลาเช้าสายบ่ายเย็นอู้ตายแล้วนั่นนี่อยากพูดถึงเราแสดงว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาตลอดเวลาเข้าไปอยู่ความสนใจเขาตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เราต้องดีใจนึกออกไหมถ้าเราไม่เข้าไปอยู่ในชีวิตเขาเขาจะพูดถึงเราทำไม ถ้ามันพูดถึงเราไม่ดีแล้วมันเป็นเรื่องไม่จริงเรื่องไม่จริงจะเอามารับไว้ทำไมถูกต้องไหม แม้เธอเป็นคนอย่างนั้นอ้าวเราไม่ได้เป็นแบบนี้เราจะไปรับขี้ไว้ทำไม เขาเคลี้ยงขี้มาอ้าวหลบสิ แต่ไอ้คนจับมือจับขี้คนนั้นเหม็นแล้ว ถูกเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจใครจะมาเมาส์เรายิ่งไม่จริงเราจะไปรับทำไมถ้าสมมติเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงขอบคุณเขาว่าเขาได้สะท้อนตัวตนเราว่าโอ้ตายบางทีเราไม่รู้นะเราเป็นคนแบบนั้นด้วย ถ้ามันเป็นเรื่องจริงขอบคุณและเก็บเอามาปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องธรรมดาคุณผู้ชมค่ะทำใจให้ได้และคิดซะว่าเขาอิจฉาเราเพราะเราดีกว่าสวยกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทำใจให้มัน สบายสบายไปเรื่องนี้มันก็จะผ่านไปนะคะคุณหวังว่าคุณจะตั้งรับการนินทาอย่างมีความสุขค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเราจะคุยกันเรื่องนี้คุยกันถึงเรื่องอาหารการกินกันบ้างดีกว่าใครอยากผอมบ้าง ใครอยากผอม ใครๆก็อยากผอมใครๆก็อยากหุ่นดีมันมีวิธีการค่ะมีดาราคนหนึ่งได้คิดสูตรอาหารมาแล้วว่ากินแล้วมีซิกแพคอ้าว กินอะไรเข้าไปสักครู่เดียวค่ะ